คุณพิมพ์ ผมจะแนะนำให้รู้จัก นี่เรเชลคู่หมั้นของผม อกน้อยๆถูกหักดังเปราะเมื่อเจ้านายที่เธอแอบหลงรักมาตลอดห้าปี ได้แนะนำคู่หมั้นให้รู้จัก นี่เหรอคะ เลขาคนเก่งของคุณ เรเชลเบ้ปากใส่ผู้หญิงสุดเชยที่แต่งตัวไม่เป็น แต่เธออดประหม่าไม่ได้ ถ้าเลขาคนนี้ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัว จัดว่าเป็นคนสวยไม่น้อย ยินดีด้วยนะคะท่านประธาน พิมมาดาแสร้งยิ้มออกมา ท่านประธานที่เธอแอบหลงรัก มีคู่หมั้นเสียแล้ว เธอแทบจะไม่อยากเชื่อเลย ท่าทางเจ้านายของเธอจะรักมาก ถึงพามาเปิดตัวที่บริษัท พนักงานต่างพากันพูดถึงคู่หมั้นสาวสวยของท่านประธานว่าเหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยก ริชาร์ด คุณเข้าไปในห้องก่อนนะคะ ฉันขอคุยธุระกับเลขาของคุณนิดหน่อย เรเชลส่งยิ้มหวานให้กับคู่หมั้นนักธุรกิจสุดฮอตของประเทศอังกฤษ ผู้หญิงหลายคนอิจฉาเธอเป็นอย่างมาก เพราะริชาร์ดไม่ได้มีดีแค่เรื่องหน้าตา แต่เรื่องบนเตียงเขายังยอดเยี่ยมไร้ที่ติ ได้ครับ หลังจากที่ริชาร์ดเดินเข้าไปในห้องทำงาน เรเชลใช้สายตาไม่เป็นมิตรมองมาที่เลขาคนสนิทของคู่หมั้น เธอทำงานที่นี่มาห้าปีแล้วใช่ไหม พิมมาดาพยักหน้า เธอทำงานในตำแหน่งเลขามาห้าปีแล้ว แม้เธอจะเป็นคนไทย แต่ว่าย้ายมาอยู่อังกฤษตั้งแต่ห้าขวบ เรียนจบมหาวิทยาลัยชื่อดัง หลังจากนั้นมาสมัครงานที่นี่ ต่อสู้กับผู้สมัครเป็นร้อย ในที่สุดเธอก็ได้ตำแหน่งเลขามาครอบครอง และทำงานใกล้ชิดกับท่านประธานมาตลอดห้าปี ถ้าเธออยากทำงานที่นี่นานๆ อย่าคิดมาอ่อยริชาร์ดเด็ดขาด ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ พิมมาดารีบก้มหน้าไม่กล้าสบสายตาของเรเชล เธอรู้สึกกลัวว่าท่านประธานจะรู้ถึงความรู้สึกที่ปกปิดมาตลอด เมื่อเรเชลเดินจากไป เธอได้แต่ถอนหายใจออกมา ผู้หญิงคนนี้มีสองบุคลิก น่ากลัวจริงๆ ต่อหน้าท่านประธานทำตัวอ่อนหวาน แต่พอลับหลังก็กลายเป็นนางมารร้าย ในช่วงวันหยุด พิมมาดาพยายามทำตัวเองให้สดชื่น แต่มันไม่ง่ายเลย ตั้งแต่รู้ว่าท่านประธานมีคู่หมั้น ความรู้สึกเสียใจได้พุ่งขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา หัวใจของเธอนั้นรู้สึกเจ็บแปลบ ทำตัวให้สดชื่นหน่อยสิพิมพ์ ฉันอุตส่าห์พามาสนุกทั้งที พิมมาดาฝืนส่งยิ้มให้กับแอนนาเพื่อนสนิทที่พาเธอมาเปิดหูเปิดตาในผับชื่อดัง เสียงเพลงและแสงไฟนั้นมากเกินไปสำหรับเธอจริงๆ เธอไม่ชอบที่แบบนี้เอาเสียเลย ไหนจะผู้ชายที่พยายามเข้ามาขอเบอร์โทรศัพท์อีก ฉันขอตัวกลับก่อนนะแอนนา รู้สึกปวดหัว เมื่อเห็นเพื่อนสาวได้เพื่อนใหม่ และไม่สนใจเธอ พิมมาดารีบขอตัวเดินออกจากผับชื่อดัง คิดไม่ถึงว่าเธอจะเจอคู่หมั้นของเจ้านาย กำลังจูบอย่างดูดดื่มกับพนักงานผู้ชายของบริษัท ผู้ชายคนนั้นทำงานแผนกการตลาด เป็นหนุ่มสุดฮอตของบริษัท ทั้งสองคนขึ้นรถไปพร้อมกัน ไม่ได้ เธอต้องตามไปดู รถแท็กซี่ขับตามรถสปอร์ตราคาแพง หยุดอยู่ที่หน้าโรงแรมหรู พิมมาดาอยู่ในอาการตกตะลึง คิดไม่ถึงว่าเจ้านายของเธอจะถูกคู่หมั้นสวมเขา ไม่ได้อย่างเด็ดขาด เธอต้องปกป้องคนที่รัก ไม่ยอมให้แต่งงานกับผู้หญิงพรรค์นั้นหรอก หลายวันต่อมา พิมมาดาได้แต่เหม่อลอย ไม่รู้จะบอกเจ้านายในสิ่งที่ตัวเองเห็นยังไงดี แถมเรเชลยังทำตัวเป็นคู่หมั้นที่แสนดี ถ้าไม่ติดเรื่องที่เรเชลนอกใจ เธอไม่มีอะไรสู้ผู้หญิงคนนี้ได้เลย เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นถึงลูกสาวเจ้าของโรงแรมชื่อดังของกรุงลอนดอน ทั้งสวย ทั้งรวย สมกับท่านประธานทั้งฐานะและหน้าตาทางสังคม พิมพ์ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า หลายวันมานี้สีหน้าของคุณดูเครียดๆ ริชาร์ดถามเลขาสาวด้วยความเป็นห่วง หลายวันมานี้ พิมมาดามองมาที่เขาบ่อย เหมือนมีเรื่องอยากจะพูดด้วย ฉันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ พิมมาดาแสร้งยิ้มออกมา แต่ภายในใจเธอกำลังหาวิธีเปิดโปงธาตุแท้คู่หมั้นสาวของเจ้านาย ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว อาทิตย์หน้าคุณกับผมต้องไปดูงานที่สเปนหนึ่งอาทิตย์ อย่าลืมเตรียมงานที่ผมบอกนะ ได้ค่ะท่านประธาน โชคดีจริงๆที่เธอได้ไปดูงานกับท่านประธานสองต่อสอง งานนี้แหละ เธอจะทำให้ท่านประธานต้องเลิกกับผู้หญิงมักมากคนนั้น ณ สนามบิน ริชาร์ดมองสาวสวยที่กำลังเดินเข้ามาหาเขาอย่างตกตะลึง นั่นคือพิมมาดาเลขาของเขาจริงๆหรือ วันนี้เธอดูแตกต่างออกไป การแต่งตัวของหญิงสาวดูสวยสง่า ทำให้เขาต้องกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ให้กับเรียวขาสวย เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นพิมมาดาใส่กระโปรงสั้นเหนือเข่า รอนานไหมคะท่านประธาน พอดีรถติดมาก พิมมาดารีบแก้ตัวเสียงเหนื่อยหอบ ชุดเดรสรัดรูปสไตล์ผู้หญิงทำงานกับรองเท้าส้นสูง เล่นเอาเหนื่อย วันนี้คุณดูแปลกไปนะพิม ริชาร์ดอดที่จะทักไม่ได้ แปลกตรงไหนหรอคะ หรือว่ากระโปรงสั้นเกินไป พิมมาดาทำหน้ามึนงง เปล่าหรอก คุณดูสวยมากเลย สวยจนเขาไม่อยากจะหันหน้าไปมองผู้หญิงคนอื่น ริชาร์ดคิดอยู่ในใจ จะว่าไปเมื่อวานพิมมาดายังเป็นเลขาสาวเรียบร้อย วันนี้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่สวย เซ็กซี่จนผู้ชายหลายคนหันหลังมามอง เขาเองรู้สึกหวั่นอยู่ในใจ พิมมาดาทำหน้าตื่นตาตื่นใจเมื่อมาถึงที่โรงแรมติดทะเล ท้องทะเลที่นี่สวยมาก มีสีฟ้าสดใส และอากาศกำลังดีไม่หนาวเกินไปเหมือนที่ประเทศอังกฤษ สวยมากเลยค่ะ ฉันคงต้องหาเวลามาพักร้อนที่นี่ ริชาร์ดอมยิ้มให้กับท่าทางที่สดใส ร่าเริงของเลขาสาว เขาไม่เคยเห็นเธอมุมนี้มาก่อน ปกติพิมมาดาจะเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่สนใจผู้ชายคนไหนที่เข้ามาจีบ หลังจากทำงานเสร็จ เหมือนทุกครั้ง เธอจะไปดินเนอร์กับท่านประธาน และพูดคุยเรื่องงาน แต่วันนี้เธอตั้งใจจะให้มันแตกต่างออกไป พิมมาดามองตัวเองในกระจก ชุดเดรสแสนเย้ายวนใจ เปิดให้เห็นเนินอก คืนนี้เธอตั้งใจจะทำตามที่วางแผนเอาไว้ ริชาร์ดมองหญิงสาวสวยที่กำลังเดินเข้ามาในร้านอาหาร หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นเมื่อพิมมาดาสวมชุดเดรสเซ็กซี่ ยืนหยุดอยู่ตรงหน้าของเขา พิม ช่วงนี้คุณมีแฟนหรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป ริชาร์ดแทบทานอาหารไม่สงบ เมื่อมีสาวสวยถูกใจมานั่งอยู่ตรงกันข้าม แถมสาวสวยคนนี้เขายังแตะต้องไม่ได้ พิมมาดาเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาพยายามระวังตัวด้วยตลอด เพราะรู้สึกดีๆ ตลอดที่ทำงานร่วมกันมา เขาไม่อยากทำลายมันลง ริชาร์ดคะ ฉันมีเรื่องอยากจะขอคุณสักเรื่อง คิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน เป็นครั้งแรกที่พิมมาดาเรียกชื่อเขาในรอบหลายปี พิมมาดาบีบมือเข้าหากันแน่น มองใบหน้าหล่อเหลาที่กำลังมองมาอย่างสงสัย เรื่องที่เธอขอมันอาจจะไม่สำเร็จ ฉันขอความทรงจำก่อนที่คุณจะแต่งงานได้ไหมคะ ขอให้ฉันเป็นผู้หญิงของคุณสักคืน ในตาดุคม มองกระต่ายน้อยที่กำลังนั่งตัวสั่นเทา เขาไม่แน่ใจว่าพิมมาดาทำอย่างนี้ทำไม ขอโทษด้วยนะ ผมไม่ใช่ผู้ชายที่นอนกับใครก็ได้ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เมื่อได้ยินคำปฏิเสธ น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว นั่นน่ะสิ ฉันมันบ้าไปเอง ขอโทษด้วยนะคะ พิมมาดารีบลุกขึ้น เธอคงไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมกับท่านประธานได้อีก ทุกอย่างพังลงแล้ว ภายในห้องของโรงแรม พิมมาดากระดกไวน์แดงลงคออย่างไม่กลัวเมา เธออยากลืมความอับอายที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ เธอมันบ้าไปแล้วจริงๆ ที่ไปขอให้ริชาร์ดทำอะไรแบบนั้น พิมพ์ คุณเปิดประตูให้ผมหน่อย พิมมาดามองไปที่ประตู นี่เธอหูฝาดไปหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าริชาร์ดจะมาพูดเรื่องไล่เธอออก แน่ล่ะ เธอเผยธาตุแท้ออกมาแล้วนี่ ว่าอยากได้เขาจนตัวสั่น พิมมาดาลุกขึ้น เดินเซไปเซมาเปิดประตูห้อง ถ้าท่านประธานจะมาไล่ฉันออก ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวกลับลอนดอน ฉันจะเขียนใบลาออกเอง ริชาร์ดถอนหายใจออกมา มองใบหน้าสวยอย่างไม่เข้าใจ พิมมาดาพยายามที่จะปิดประตู แต่อีกฝ่ายเอามือยันเอาไว้ แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกันนะ ริชาร์ดเดินเข้าไปในห้อง จู่โจมจูบริมฝีปากอย่างเร่าร้อน ก่อนจะใช้อีกมือปิดประตูห้องลง ห้าปีที่ผ่านมา เขาอดทนไม่ใช่น้อย ในเมื่อพิมมาดาไม่กลัวที่จะเสียใจ เขาจะไม่ปล่อยเธอไปเช่นกัน ค่ำคืนนั้นได้เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล พิมมาดาลืมตาขึ้นในอ้อมกอดของผู้ชายที่ตัวเองแอบรัก เหมือนกับเป็นความฝัน แต่ทว่าเธอจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้ต้องโดนสวมเขา มือบางหยิบโทรศัพท์มือถือบนโต๊ะหัวเตียง เธอพยายามจะถ่ายภาพแต่ท่านประธานตื่นเสียก่อน ตื่นนานหรือยังพิมพ์ เสียงของท่านประธานยามเช้า ช่างเย้ายวนใจนัก พิมมาดายิ้มออกมาอย่างมีความสุข สักพักแล้วค่ะ เราไปทานอาหารเช้ากันไหมคะ ริชาร์ดอมยิ้ม เขาดึงร่างบางเข้ามากอดเอาไว้ ก่อนจะกระซิบข้างหูของหญิงสาว อาหารเช้าของผมอยู่นี่ไง พิมมาดาทำให้เขาไม่อยากปล่อยหญิงสาวไปไหน ทำให้เขาไม่อยากจะลุกจากเตียงนอน เขาอยากอยู่กับเธอแบบนี้ตลอดไป บทรักที่เร่าร้อนบนเตียงนอน ทำให้เธอลืมไปว่าแผนการที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ ขอเพียงแค่เรเชลยอมถอนหมั้น เธอจะยอมออกไปจากชีวิตของริชาร์ดแต่โดยดี และหวังให้เขาเจอผู้หญิงที่ดีและรักจริง แค่ได้คิดว่าต้องไปจากท่านประธาน น้ำตาเอ่อล้นอยู่ตรงขอบตา เจ็บตรงไหนหรือเปล่าพิมพ์ ผมขอโทษที่ลืมตัวมากไปหน่อย ริชาร์ดเดินออกมาจากห้องน้ำ เขาสังเกตได้ถึงสีหน้าที่เศร้าหมองของพิมมาดา เขารู้สึกดีใจอยู่ลึกๆ ที่ได้เป็นผู้ชายคนแรกของหญิงสาว เปล่าค่ะ ขอบคุณนะคะที่มอบความทรงจำให้กับฉัน พิมมาดาฝืนยิ้มออกมา แค่คืนเดียวไม่พอสำหรับผมหรอกนะพิมพ์ จากวันนี้จนถึงวันที่กลับ คุณจะเป็นผู้หญิงของผม นั่นคงเป็นข้อเสนอเดียวที่เขาให้พิมมาดาได้ในตอนนี้ ค่ะ พิมมาดาตอบรับข้อเสนออย่างไม่คิด เพราะหลังจากนี้เธอจะไปตามทางของตัวเอง ตอนกลางวันกลายเป็นเลขา ตอนกลางคืนกลายเป็นคู่นอน เธอยอมรับอย่างไม่อาย ดูเหมือนเธอจะหลงระเริงมากเกินไป จนคิดว่าเรื่องพวกนี้มันกลายเป็นเรื่องจริง ในที่สุด พิมมาดาได้มีโอกาสถ่ายรูปส่งไปให้เรเชลเสียที เธอยอมรับเป็นบทนางร้าย ขอเพียงผู้หญิงคนนั้นยอมถอยก็พอ คนที่ได้รูปถ่ายอยากจะร้องกรี๊ดออกมาดังๆ เธอจะไม่มีวันยอมอย่างเด็ดขาด เรเชลรีบเดินทางมายังสเปน เพื่อจัดการยัยเลขาสาวที่บังอาจมานอนกับคู่หมั้นของเธอ ริชาร์ด คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เรเชลรีบโวยวายบีบน้ำตาออกมา เมื่อเห็นคู่หมั้นหนุ่มอยู่กับเลขาสาว คุณหมายความว่ายังไงเรเชล แล้วคุณมาที่นี่ได้ยังไง ผมคิดว่าคุณไปพักร้อนที่อิตาลีเสียอีก ริชาร์ดขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างรู้สึกสงสัย ดูนี่สิ เรเชลยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับคู่หมั้นดู ริชาร์ดทำหน้าตกใจที่เห็นรูปภาพ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อ ฟ้องนักข่าว บีบให้บริษัทของคุณล้มละลาย ถ้าคุณอยากให้ฉันให้อภัย คุณต้องไปอิตาลีกับฉันเดี๋ยวนี้ เรเชลหันไปมองเลขาสาวอย่างอาฆาต ก่อนจะยิ้มมุมปากอย่างดูถูก ผู้หญิงพรรค์นี้จะเอาอะไรมาชนะเธอ ท่านประธาน ฉันขอโทษค่ะ เรื่องนี้ฉันทำเอง ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่าง พิมมาดารีบขอโทษออกมา เธอคิดไม่ถึงว่าเรื่องจะบานปลายไปเกี่ยวกับบริษัท ฉันว่าแล้ว แม่เลขาตัวร้ายเล็งคุณเอาไว้ตั้งแต่แรก คุณต่างหากที่ร้ายเรเชล ริชาร์ดรีบสวนกลับ เขาไม่อยากให้ใครมาว่าพิมมาดา เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว เราถอนหมั้นกันเถอะ แล้วถ้าคุณเอาเรื่องไปบอกนักข่าว รับรองได้ว่าคลิปวิดีโอเด็ดๆ ของคุณกับลูกน้องในบริษัท ได้ถึงมือนักข่าวเช่นกัน จะว่าไป ผมไม่ได้มีแค่คลิปคุณกับลูกน้องนะ ผมมีคลิปของคุณกับผู้ชายแปลกหน้าอีกหลายคน ริชาร์ดยิ้มออกมาอย่างร้ายกาจ เขาแค่อยากใช้ข่าวหมั้นหมายให้เป็นประโยชน์กับธุรกิจ ไม่ได้คิดจะหมั้นหมายกับผู้หญิงที่นอนกับผู้ชายไปทั่วอย่างเรเชลตั้งแต่แรก นี่คุณ เรเชลยกนิ้วชี้ไปที่ใบหน้าหล่ออย่างเหลืออด สุดท้ายเธอเป็นฝ่ายยอมแพ้และถอยออกมา ถ้าคลิปพวกนั้นหลุดออกไป เธอเสียหายกว่าริชาร์ดหลายเท่า พิมมาดาก้มหน้าสำนึกผิด น้ำตาไหลออกมา เธอรู้สึกผิดที่ทำให้ริชาร์ดต้องเกือบเจอเรื่องเดือดร้อน ขอบคุณนะคะสำหรับความทรงจำที่แสนวิเศษ ฉันขอโทษและลาก่อนค่ะ เธอแทบจะไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้ พิมมาดารีบหันหลังอยากจะเดินจากไป แต่ถูกสวมกอดเอาไว้จากทางด้านหลัง ผมไม่ให้คุณไปหรอก คุณคือคนที่ผมอยู่ด้วยแล้วมีความสุข คุณคอยดูแลผมมาตลอด ผมเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่น คุณทำให้ผมรู้จักความรัก ความรู้สึกพวกนี้เขาปิดกั้นมาเอาไว้ตลอด เพราะไม่อยากจะเสียผู้หญิงที่แสนดีอย่างพิมมาดาไป เธอเหมือนน้ำที่คอยซึมลงบนหัวใจที่แข็งเป็นหิน ผมรักคุณ เราแต่งงานกันนะ พิมมาดาพยักหน้าตอบรับทั้งน้ำตา วันนี้เป็นวันที่เธอมีความสุขมากที่สุด คนรักเพียงแค่เจ็ดวันนั้น ไม่เพียงพอสำหรับเธอกับเขา นับจากนี้เขากับเธอจะอยู่ด้วยกันตลอดไป จบบริบูรณ์